สวัสดีครับวันนี้พบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับอ่าบางคนอาจจะสงสัยเนาะอ่ายางไม่ขึ้นขอบอย่างนี้เรามีวิธีการทำยังไงขึ้นขอบนะครับนี่ส่วนมากจะเป็นปัญหาก็คือล้อกว้างล้อกว้างๆนะครับขนาดสิบนิ้วครึ่งสิบนิ้วสิบเอ็ดนิ้วอย่างนี้นะครับเราจะไม่สามารถเติมลมได้ครับลองเติมลมดิ อ่าลมจะออกขอบนะครับเราก็จะมีตัวตัวนี้เขาเรียกบาซูก้านะครับไว้ระเบิดลมอ่าเดี๋ยวรอดูวิธีการนะครับทำยังไงอ่ามาดูกันเลย เออ นี่เรียบร้อยครับขึ้นดีอ่ามารอดู ดีดเปล่าดีดยัง นี่ เสียงดังฟังชัด เสียงดังฟังชัด <laughs> นี่นะครับถ้าเราไม่ ถ้าเราไม่ระเบิดนะครับโดยใช้บาซูก้าอย่างเงี้ยเติมทั้งวันทั้งคืนก็ไม่เข้านะครับอย่างเงี้ยอ่ะเขย่าให้ดูหน่อยมันเป็นยังไงอ่าเอาเนี่ยมันห่างเยอะนะครับเนี่ยเติมลมเข้าไปมันไม่สามารถที่จะ เติมลมได้นะครับเนาะเพราะว่ามันช่องตรงนี้มันห่างเยอะ อ่า เดี๋ยวมาดูอีกลูกหนึ่งนะครับดูไปพร้อมกันช้าๆนะครับกับทางร้านก้องล้อซิ่งวิธีระเบิดยางให้ขึ้นขอบครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับมีวิธีการทำยังไงนะครับ ก็เป็นทุกขอบนะครับอ่าถ้า ไม่ขึ้นขอบเราก็ใช้ตัวบาซูก้านะครับเพื่อที่จะระเบิดลมนะครับอัดให้ยางมันขึ้นนะครับไม่งั้นเราจะไม่สามารถเติมลมได้นะครับนี่ตัวนี้มีประโยชน์มากเลยนะครับร้านยางทุกร้านควรมีไว้นะครับอ่าเนี่ยเราก็เติมลมเข้าไปนะครับสักประมาณ ที่ร้อยห้าสิบนะครับที่ร้อยห้าสิบเราก็จะมีปุ่มกดตรงนี้ครับ แล้วก็ใช้ปลายกระบอกครับเสียบมาตรงที่ระหว่างล้อกับยางครับอ่าเดี๋ยวมาดูอีกทีนึงนะครับว่าเขาทำยังไงครับไปดูครับ เออ อันนี้อันตรายนะครับอันนี้ต้องจับให้มั่นคงนะครับ อืมก็ สาธิตไว้ประมาณนี้นะครับอ่าถ้าเกิดถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับอ่ามาดูวิธีการทำงานนะครับวันนี้ ไม่ได้มาขายล้อนะครับนะมาดูวิธีการทำงานของช่างนะครับ อ่าถ้าสนใจแม็กยางก็ติดต่อมาได้นะครับอ่าร้านก้องล้อซิ่งชลบุรียินดีให้บริการครับล้อสวยๆนะครับอ่าเพียบเลย โอเคนะครับสำหรับวันนี้ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ